คุณรู้ไหมว่าเหรียญช้าง 3 เศียรรัชกาลที่ 6 พระบรมรูปไอยราพตชนิดแบบ 1 บาท มีปีที่เล่นกันสูงถึง 5,000 ถึง 8,000 บาทกันเลยทีเดียว ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ ครับ FC ครับ ก็สวัสดี FC นะครับ ผู้ติดตามเก่าและใหม่ทุกท่านเลย FC ครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานะครับ แนะนำนะครับเหรียญช้างนะครับ 1 บาทนะครับ พระบรมรูปนะครับ ช้าง 3 เศียรรัชกาลที่ 6 เนี่ยที่มีราคานะครับเล่นหากันนะครับ จะมีอยู่ปีหนึ่งครับที่เป็นเหรียญชนิด 1 บาทนะครับที่เล่นหากันสูงที่สุดนะครับ FC สูงที่สุดสูงกว่าเพื่อนเลยครับ FC ครับ สภาพผ่านใช้นะครับ FC สภาพผ่านใช้เนี่ยเล่นกันนะครับขั้นต่ำ 5,000 นะครับ 5,000 ถึง 8,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ FC เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ FC ครับนี่คือเหรียญช้าง 3 เศียรนะครับทุกปีพศนะครับของบล็อกนะครับชนิด 1 บาท โดยเรียงตั้งแต่ปี 252 ขอไปครับ โดยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่นะครับปี 2456 2457 2458 นะครับ 2459 2460 และปีสุดท้ายคือ 2461 ครับ FC ครับ ใน 6 ปีพศนี้นะครับ มีนะครับปีที่เล่นนะครับกันสูงถึง 5,000 ถึง 8,000 บาทในสภาพที่ผ่านใช้ ถ้าไม่ผ่านใช้ครับ FC นะครับ มีผิวสวยๆนะครับ คือเป็นเหรียญที่ผ่านใช้น้อยหรือปีผิวเหรียญช้างนะครับ ที่เขาส่งเกรดกันนะครับ FC เล่นกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญนั้นนะครับ เล่นกัน 20,000 ถึง 40,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ FC ครับ เดี๋ยวเรามานะครับ ดูกันเลยว่าเหรียญที่มีนะครับ การเล่นหากันสูงที่สุดนะครับ ในคลิปนี้คือเหรียญอะไร FC ครับคำตอบคือนะครับ FC เหรียญ 1 บาทนะครับ ปี 2461 ครับ นี่คือปีที่มีการเล่นหากันสูงที่สุดครับ FC เหรียญนี้ครับในสภาพที่ผ่านใช้เล่นกันนะครับ FC 5,000 ถึง 8,000 บาทครับตอนนี้ครับผม FC ครับ ในกลุ่มนะครับถ้าสภาพประมาณนี้ครับเล่นกันนะครับ FC 6,000 ถึง 7,000 บาทครับ FC ครับนี่แหละครับ เป็นเหรียญช้างชนิด 1 บาทครับ FC นะครับ แล้วปีอื่นๆล่ะเล่นกันยังไง FC ครับถัดจากปี 2461 นะครับปีที่เล่นหารองลงมาก็คือปี 2457 ครับผมนี่แหละครับ ปีนี้นะครับมีการซื้อขายกันนะครับเป็นลำดับที่2นะครับ FC ราคานะครับเริ่มต้นก็อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บวกครับ FC ถึงนะครับ 4,000 บาทนะครับถ้าสภาพสวยๆคมๆครับผม FC ครับ ต่อมาครับลำดับที่3 FC นะครับลำดับที่ 3 ก็คือเหรียญช้าง 3 เศียรนะครับปี 2456 ครับ FC นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกตื้นนะครับ FC เป็นบล็อกตื้นนะครับลักษณะของเหรียญก็จะคล้ายๆกับเหรียญหนวดนะครับรัชกาลที่5รศ127ครับ FC นะครับถัดมาครับ FC ครับเหรียญที่มีการเล่นหากันเป็นลำดับที่4ครับตัวติดลำดับที่ 4 ก็คือเหรียญช้าง 3 เศียรปี 2458 ครับ FC นี่นะครับผมเหรียญช้างนะครับ FC เหรียญนี้จะสวยครับมีผิวครับ FC นะครับสวยมีผิวครับผมนี่ครับนักสะสมหรือวงการว่าตัวติดเรียกว่าตัวติดลำดับที่ 4 ครับ FC นี่นะครับช้าง 3 เศียรนะครับ FC ครับผมถัดมาครับ FC ครับก็มีที่เหลือก็คือปี 2459 นะครับและก็ปี 2460 เล่นหาเท่ากันครับ FC นี่นะครับผมก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับสำหรับช่องบรบือรักเหรียญนะครับใครที่มีเหรียญช้างนะครับจะเป็นพศไหนนะครับที่อยู่ในรูปนี้ทั้งหมดนะครับก็สามารถนะครับส่งรูปมาประเมินราคานะครับกับช่องของเราได้นะครับ FC ครับประเมินฟรีนะครับใครอยากจะขายก็นะครับส่งมาแล้วผมจะให้ที่อยู่ให้นะครับ FC ครับผมใครที่นะครับใครที่อยากให้ผมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเหรียญไหนนะครับเป็นพิเศษนะครับธนบัตรแบบไหนก็นะครับคอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็ยินดีนะครับที่จะนะครับทำให้ FC ทุกอย่างเลยนะครับอีกสักพักพบกันในไลฟ์สดนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ